ครับต้องดูนะครับน้องๆที่เวลาขับมอเตอร์ไซค์ติดหล่มนะฮะโอเคสาธิตลุกขึ้นนะฮะวิธีการนะครับวิธีการง่ายๆนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ติดหล่มนะฮะเราเราผลักไปอย่างนี้นะฮะสวัสดีครับสวัสดีคนไทยทั้งประเทศ เอฟ ซี สายจ๊วด เอฟ ซี สายซี่ เอฟ ซี โคยเสียก ทุกทุกท่าน น้องๆหลายคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ในยามฝนนะครับนะครับวันนี้พี่จอนนี่มือปราบอินดี้นะฮะ จะมารีวิววิธีการถ้าสมมติว่าเจอรถติดหล่มมอเตอร์ไซค์ติดหล่มนะฮะเห็นไหมฮะวันนี้ผมขับรถมอเตอร์ไซค์มานะฮะมันติดหล่ม นะครับมันติดหล่ม นี่นะครับมันติดหล่ม ผมมากับสาธิตครับกำลังจะพามันไปซื้อ เนี่ยเมื่อแก่ครับ รถมอเตอร์ไซค์ติดหล่มครับ ชีวิตซื้อยังกับสาธิต
ที่ ที่ที่เรามึงแก่
ที่เราเมื่อกี้รถติดหล่มครับพี่น้องนะฮะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการนะครับหลายๆคนถ้าเจอมอเตอร์ไซค์ติดหล่มแบบนี้นะฮะนะครับ บางท่านอาจจะหงุดหงิด บางท่านอาจจะเครียดเหมือนผมตอนนี้ผมเครียดมาก รถติดหล่มนะครับ เพราะว่าที่เครียดไม่ใช่เครียดรถติดหล่มครับ อยากหาเอามาแก่ เสียเวลาเสียเวลาเสีย เสียเวลานะฮะว่านะครับอันดับแรกนะฮะท่านต้องเข้ามาดูนะครับ ว่าล้อรถมันจะติดหล่มแบบนี้นะฮะเราจะต้องทำยังไงนะฮะ เพราะว่าด้วยน้ำหนักของรถนะครับและก็ โมเลโมเลกุลของดินนะครับปวดวิชาการอย่างไรกู มันทำให้มันจืดนะครับทำให้จืดอ่ามันก็เลยเลยทำให้เออเป็น ติดหล่มลงไปนะฮะล้อรถมันจะเคลื่อนลำบากนะฮะ หลายคนอาจจะงงและอาจจะไม่เคยรู้เรียนรู้ว่าทำยังไงรถถึงจะสามารถขึ้นไปได้นะฮะ ส่วนวันนี้สาธิตเท่าสิไปหาแนวยังเมื่อกี้เนาะกับแก้มเอายังมือนี่มึงจะเอายังกับแก้ม เอาสมงัวบ่หรือสมหมู
ผม ผมว่า
สมงัว
เออ
ฮะ
ครับ
เออ นะครับ กล้องมาดูด้านหน้าครับล้อหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะเออล้อหน้า ล้อหน้ามันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะฮะ ส่วนล้อหลังมันก็จะติดหล่มนะครับบางคนอาจจะไม่รู้วิธีการนะครับ อันระดับแรกนะครับเราจะต้องเดินหาอุปกรณ์ให้ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับอ่า ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับ นะครับผมเห็นแล้ว สาธิตกูเห็นแล้ว อุปกรณ์นะครับเราจะต้องเดินหา ครับใกล้บริเวณใกล้เคียงนะครับ อ่าผมเห็นแล้วนะครับ บักแข้งครับบักแข้ง บักเขือหน่อย อ่าสาธิตเอาไว้กินกับสมงัว เนี่ยโอเค ผมเห็นแล้วนะครับเออมะเขือหน่อยนะครับทางผีก็มีด้วยนะ สาธิต อุปกรณ์ด้านข้าง เออเอาสาธิตเอาไปกินกับ ใส่กับ ตำกล้วยตำกล้วยเฮา ตำกล้วยอืมนะครับ บางท่านอาจจะ อ่าไม่รู้นะครับว่าเวลารถมอเตอร์ไซค์ติดหล่มจะต้องทำยังไงนะฮะเออเพราะฉะนั้นเราต้องมองหาอุปกรณ์ต่างๆแมงเอ้ย เออด้านข้างบริเวณที่รอรถติดหล่มให้ได้มากที่สุดจะต้องตายสายตาต้องมองให้กว้างให้รอบนะครับเพื่อหาอุปกรณ์นะครับ <laughs> ผมได้อุปกรณ์แล้วนะครับได้ยังแน่บอกขาทิตมึงมาบอกก่อนดิเขาได้ยังแน่อุปกรณ์เวลารถติดลมเราเวลารถติดลมเราเราได้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ได้มาแข้งคมครับ
<laughs> กับอะไร
กับบักเขือคืนครับ
เอา <laughs> เอาไปทำอะไรครับ เอาไปทำอะไร
เอาไปตำด้วยครับ
เอาไปทำกล้วยกับกินอันนั้นกินกับอะไร
อืมกินกับลาบเนื้อครับ
ลาบเนื้อนะครับเออนะฮะหลังจากนั้นนะครับรถมันติดลมครับจะต้องรีบไปแล้วนะฮะเออเราจะต้องคิดหาตอนนี้มันมีอิฐอยู่ใกล้นะครับเรายกอิฐมานะครับ นะฮะเราจะต้องยกอิฐมา วาง วาง วางเป็น ให้มันได้อย่างต่ำต้องห้าก้อน นี่สี่ก้อนแล้วนะฮะ อย่างต่ำห้าก้อนนะครับ อ่าสาธิตลงมานี่ เออ เพื่อให้สาธิตนั่งครับ มันปวดขามึงไม่นั่งยองๆคุย
โอโอเคครับพี่
โอเคใช่ไหม
โอเค
เออรถมันติดลมอยู่
ครับ
กูกำลังจะหาวิธีการมึงนั่งให้เป็นกำลังใจกูนะ
ครับ
มองไปให้กว้างๆอีกมึงพอจะมีอะไรไม่เป็นอุปกรณ์ มีอะไร
มี ยอดมะบุงแล้ว
พุ่ง ด่ากูอีกเอาไปหนัง สวัสดพัดบ่
เอา
ฮะ
ได้ต้มมะม่าได้
เดี๋ยวตรงมามาแล้ว เออเดี๋ยวกูเอาให้ อุปกรณ์ด้านข้างนะครับ โอ้มีแต่หย่อนงามเลยตอนนี้ที่เด็ดเลย เอาให้เอมมี่มัน เอาให้เอมมี่มันไป พัดเนาะ อุปกรณ์ด้านข้าง อุปกรณ์ด้านข้างนะฮะ นะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับเวลาเจอรถมอเตอร์ไซค์ติดหล่มนะฮะวิธีการนะครับ ทำยังไงถึงจะเอาขึ้นได้นะฮะ อ่า ได้แล้วนะครับ อ่าสาธิตใส่ต้มมะม่าเฮา ครับ อ่ะนะครับ พอเจอแบบนี้นะครับนะครับมึงหันมาทางผีที่ให้กำลังใจกูเลยที่ นะครับ ว่าจะเอาขึ้นยังไงนะครับวิธีการกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะอันดับแรกนะครับเมื่อเห็นล้อรถมันติดหล่มแบบนี้นะฮะ เออเมื่อเห็นล้อรถติดหล่มนะครับ อันดับแรกนะครับเอาสาธิตลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมานะอ่าพอลุกขึ้นมานะครับ มึงต้องนั่งลง นั่งลง อ่าเอามือขวด ผักบุ้งมึงวางไว้ก่อนเออ เอออุปกรณ์วางไว้ก่อน อุปกรณ์วางไว้ก่อนเออ เออเอามือขวดลงนี้ขวดขวดออกขวดนี้ออก อ่า ขวดออกเออเนี่ยฮะแต่เราจะต้องเอาขวดดินออกนะฮะขวดดินออกอ่า อ่าขวดขวดทางนี้น้ำ ขวดทางนี้น้ำเออ ขวดออก จะต้องภาษาอีสานเขาเรียกว่าขวดนะครับภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรกูไม่รู้ เออเขาเรียกว่ากลนออกอ่ามันกลร้องนะฮะเอาออก เออเอาออกเอาออกตรงนี้ออกด้วยมันติดล้อ เอาออก เออ อ่าเอาเอาตรงนี้ออกนะฮะต้องดูนะฮะอ่าหลังจากนั้นนะครับ เอาใส่ เอาใส่ <laughs> เอาออกเราใส่ เอาใส่อ่า อ่า ใส่ตรงนี้น้ำ อืม อ่า นี่แหละเอาใส่อีก อ่า อ่า นะครับนี่นะครับต้องดูนะครับน้องๆที่เวลาขับมอเตอร์ไซค์ติดหล่มนะฮะอ่าเอาใส่เอาอย่างนี้นะฮะ อ่ามองหาอุปกรณ์ส่วนควบด้านด้านข้างอีกไหมสาธิต เรามองหาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
<laughs> มีแล้ว ครบแล้วใช่ไหม
ก็ไปแล้ว
มีอะไรบ้างนะตอนนี้
มีมะม่วงกับ
เอาเอาผักบุ้งไปใส่อะไร
แต่ต้มมาม่า
ต้มมาม่าอะไรอีก
มันแข้งผม
มาแกงขม <laughs> ไปกินกับอะไร
กับน้ำเนื้อ
ลาบเนื้อเออแล้วมะเขือคืน
มะเขือคุณมะเขือคุณมันตำกล้วย
ไปกินตำกล้วย เอาเอาเร็วๆน้องๆเขากำลังจะดูวิธีการอยู่มึงมากูบ้าบอบอบ้าบออยู่อีกเควเออแล้วขวดออกแล้วยังเมื่อกี้นี่
กล้วยต่อแล้ว
ขวดออกแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาขวดใส่แล้วใช่ไหม
ได้เลย
เอาใส่แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่าทีนี้ขั้นตอนต่อไปอ่าหลังจากเมื่อกี้ทีแรกคือพี่ให้มึงขวดดินออกมาแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วเอาเอาเอาขวดดินใส่ใช่ไหม
ครับ
อ่าขั้นตอนต่อไป มึงขวดดินออก ไอ้ควยมึงลุกสิมึง มึงเงยหน้าสิไอ้ควย
นะพี่จะบอกให้ให้ผมเอาเอาเอาไปใส่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคือ กระตอนกระตอน มึงกลัวดินออกเออ นี่มันเป็นวิธีการที่น้องๆเขากำลังดูอยู่วิธีการเวลารถมอเตอร์ไซค์ติดหล่ม อ๋อ กล้วย เป็นสีไงหลัง อ่าแล้วขั้นตอนสุดท้ายขวดดินออกทีนี้ เออใกล้แล้วนั่นแหละฮะเออเราจะได้ไปหาแนวแก้แล้ว เออกูได้หามึงแนวแก้แล้ว อืม อ่าขวดดินออกอ่านะครับดูนะฮะเวลาถ้ามอไซค์ติดหล่มนะฮะบางคนอ่านะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับนะฮะโอเคสาธิตลุกขึ้นนะฮะวิธีการนะครับอ่านะครับ วิธีการง่ายๆนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ติดหล่มนะฮะเราเราผลักไปอย่างนี้นะฮะนะฮะ มาสาธิต โอเคนะครับผมกับสาธิตไปหาแนวแก้ก่อนนะครับ
ผักบุ้งเนี่ย
เออมึงเรื่องผักบุ้งกล้วยแล้วผักบุ้งแล้วผักบุ้ง มา ไปนะครับโอเคนะครับลองไปทำดูนะครับไปปฏิบัติตามนะครับวิธีการขึ้น ก้าวขึ้น ขึ้นนี่ล่ะ โอเค บ๊ายบาย